บ่ายนี้กินอะไรดีลูก
กิน
โอวัลตินเนาะ
โอวัลตินแล้วก็กาแฟให้พ่อกิน
กาแฟให้พ่อไป ระวังมือด้วยนะ เดี๋ยวแม่เอาช้อนให้ก่อน หนาวหนาวอย่างนี้ต้องกินโอวัลตินกินอะไรร้อนๆนะลูกเนาะ โอ้ หนาวหนาวนี้ต้องกินอะไรร้อนๆสักหน่อยตอนบ่าย กินข้าวเสร็จก็โอวัลตินต่อเลยนะคะเพื่อน โอ้น้ำเดือดแล้วจ้า ชงกันแบบบ้านๆอย่างนี้เลยเนาะ ใส่หม้อเลย โอ้น่ากินมากเดี๋ยวแม่ปิดแก๊สก่อน ระวังมือด้วยนะคะลูก ไหนแก้วกาแฟพ่อเนี่ย อ๋อ โอเค บาริสต้า
พ่อก็เหมือนกัน
บาริสต้าน้อย ระวังนิ้วมือด้วยนะจ๊ะ มีกี่แก้วให้ใครบ้างเนี่ยให้พี่เนาะ
ให้พี่มี
พ่อให้แม่ให้พี่
ให้แม่ ให้หนู
ให้หนูด้วยอ๋อลืมนับตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ รับเอง
เรียบร้อย ชงกันอย่างนี้เลย <laughs> วางร้อนนะคะทุกคน นี่เลยจ้าแบบบ้านๆเลยจ้ากินง่ายๆกันอย่างนี้เลยเนาะ
ให้หนูอร่อย
ชงง่ายๆ
แม่หนูอร่อยด้วยนะ
ได้ได้ได้
มันจะอร่อยเกลือใส่น้ำแข็ง
เสร็จแล้วค่ะ แก้วแรกของเด็กสาว
แค่เกลือใส่น้ำแข็งมันจะอร่อยนะแม่
โอ้ดู โอ้มันก็จะเย็นๆนะลูก
มันจะอร่อยแม่ใส่น้ำแข็งได้ไหมเนี่ยแม่
ได้
ใส่น้ำแข็งได้ไหม
ได้ค่ะ
ที่โรงเรียนหนูก็ใส่น้ำแข็งด้วยแม่
โอ้ ร้อนอยู่นะใจเย็นนะ
เออ
เดี๋ยวแม่ชงก่อนหนูจะใส่น้ำแข็งด้วยเหรอ
ใส่น้ำแข็งด้วย
อ่ะหนูว่าอยากกินร้อนๆ
ไม่ ไม่อยากกิน
อันนี้ของเจ
หนูอยากลองกิน
อ๋ออยากลองกินดูใส่น้ำแข็งยัง
ใช่
โอ้มันตินเย็นนะดิ
โอวัลตินเย็นมันจะอร่อย กินเร็วด้วย
เร็วด้วยนะ โอ้ยหอมจังเลยนะตี้ โอวัลตินหอมมากเลย
ใช่
โอวัลตินข้นๆอันนี้กาแฟดำนะคะสูตรคุณพ่อ คุณพ่อจะกินกาแฟดำเช้าหนึ่งแก้ว ตอนบ่ายอีกหนึ่งแก้วนะคะกาแฟดำ
ใส่น้ำแข็งมา
แบบซองแล้วสองกรัมใช้งานดีมาก
แม่หนูใส่หนูเอาออกไม่ได้อะน้ำแข็งอะ
น้ำแข็งออกไม่ได้อะลูก
มัน ออกไม่ได้มันต้องถือ
เอามาทั้งถุงเลย หนึ่งถุงได้ไหม
อยู่คนละอัน
กาแฟดำน่ากิน
น้ำแข็ง
โอ้เย็นๆแบบนี้นะคะ
ของพ่อ
นิดหน่อยนะ เสิร์ฟได้เลยจ้า
หนูหาน้ำแข็งไม่รู้จัก
อะไรคะ
อื
อ้าวที่ใหญ่บ้านไม่เห็นเหรอ
มโอวัลตินกับกาแฟบ่ายนี้ค่ะเพื่อนๆ โอวัลตินหอมมากเลย อืมกาแฟก็ชื่นใจ <laughs> นี่ค่ะ